มิจฉาชีพหลอกท่านผู้ชม เจอกันแต่เช้าเลยท่านผู้ชม ขายของปลอมไม่ตรงปก ดูดคลิปครูหนึ่งไปหลอกพวกเรา ดังนั้น ใต้คอมเมนต์นี้ท่านผู้ชม เข้าไปกดกระหน่ำรายงานด่วนเลยอ่ะวิธีการทำยังไง เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูนะท่านผู้ชมกดลิงก์ไปก่อนนะครับพอท่านผู้ชมกดลิงก์มาแล้ว มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ เวลาที่ท่านผู้ชมเห็นคลิปครูหนึ่งเด้งขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมดูนิดนึงครับว่าหัวคลิปเนี่ยใครเป็นคนโพสต์ท่านผู้ชมดูดิชื่อก็ไม่ใช่ชื่อครูหนึ่งครูหนึ่งเตือนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมดูก่อนนะว่าใช่ครูหนึ่งสอนดี kru หนึ่ง d แล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าหรือเปล่านะถ้าไม่มีเนี่ยไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่มันดูดคลิปครูหนึ่งไปนะครับดังนั้นตอนนี้ที่พวกเราต้องช่วยกันคือกดรายงานเข้าไปหน่อยครับ นี่มีท่านผู้ชมไปคอมเมนต์บอกด้วยว่าสุดยอดมากนะครับระวังด้วยนะครับยังไงฝากเตือนฝากไปบอกด้วยนะว่ากำลังโดนหลอกนะให้ไปเอาออกซะนะครับแล้วก็ทุกท่านไปกดลิงก์ที่ครูหนึ่งแนบไว้ด้านล่างนะดูดีนะแม้แต่คอมเมนต์ก็ต้องดูคอมเมนต์จากครูหนึ่งเท่านั้นนะที่เป็นครูหนึ่งสอนดีแล้วมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้านะครับอ่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้ท่านผู้ชมกดไปที่จุดสามจุดของวิดีโอนี้ แล้วให้ท่านผู้ชมไปกดคำว่ารายงาน แล้วให้ท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับการหลอกลวงการฉ้อโกงหรือข้อมูลเท็จ แล้วไปตรงนี้ แอบอ้างว่าเป็นธุรกิจ แล้วท่านผู้ชมพิมพ์ลงไปเลยครับว่าครูหนึ่งสอนดีเป็นภาษาไทยเลยนะครับค่อยๆพิมพ์นะครับเดี๋ยวหน้าจอมันจะลิดขึ้นมานะครับท่านผู้ชมค่อยๆพิมพ์ไปเรื่อยๆทีละคำทีละคำนะครับแล้วรอดูหน้าจอด้วยนะ นี่ อ่าเมื่อกี้เจอเจอแล้วใช่ไหมครับอ่านี่นี่ท่านผู้ชมเจอแล้วนะครูหนึ่งสอนดีจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้ท่านผู้ชมกดเลือก แล้วท่านผู้ชมกดถัดไป แล้วก็กดเรียบร้อย เนี่ยให้ทุกท่านทำแบบนี้ทุกคนเลยแล้วก็ฝากแชร์ฝากแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับว่าเนี่ยปลอมนะครับถ้าของจริงเป็นยังไงท่านผู้ชมมาดู ของจริงจะต้องเป็นแบบนี้ครับครูหนึ่งสอนดีนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกคือได้รับการยืนยันจากทาง Facebook ว่าเป็นตัวจริงนะครับดังนั้นเนี่ยดูให้ดีก่อนกดซื้อนะท่านผู้ชมนะเนี่ยฮะและแม้แต่คอมเมนต์ก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะพอกดเข้าไปที่ คอมเมนต์เนี่ย ครูหนึ่งเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกในคอมเมนต์เช่นกันนะครับดังนั้นระวังคนแอบอ้างเป็นครูหนึ่งนะครูหนึ่งก็ว่าแล้วครูหนึ่งขายของตรงปกมาตลอดซึ่ง เวลาทุกครั้งที่ครูหนึ่งโพสต์ขายเนี่ยบางทีมีเพื่อนๆเข้ามาบอกว่าครูหนึ่งขายของไม่ตรงปกครูหนึ่งงงอึ้งไปอย่างนั้นเลยเพราะสินค้าทุกชิ้นที่ครูหนึ่งเอามาแนะนำเนี่ยเป็นสินค้าที่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยเราแล้วก็ครูหนึ่งขึ้นตรงกับทางระบบเขาโดยตรงเลย ดังนั้นตรงปกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอ่ะกดซื้อเนี่ยไม่ดูให้ดีนะเนี่ยแหละจะโดนไม่ตรงปกท่านผู้ชมให้ระวังกันด้วยยังไงฝากแชร์ต่อแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆกันนิดนึงครับคนละหนึ่งแชร์ท่านผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะครับเรามาร่วมกำจัดไอ้พวกที่มันมาหลอกลวงเรากันนะครับมันดูดคลิปครูหนึ่งไปอย่างเดียวไม่พอมันเอาสินค้าที่ไม่เกี่ยวกับสินค้าครูหนึ่งเลยคือเอาสินค้าที่แบบ ไม่ดีอ่ะท่านผู้ชมต้องบอกตามตรงว่าไม่ดีเลยครูหนึ่งกดเข้าไปเช็คหมดเลยนะ สินค้ามันไม่ได้ตรงกับร้านที่ครูหนึ่งเอามาแนะนำท่านผู้ชมเลยดังนั้น มากดรายงานช่วยกันทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำนะช่วยกันครับอ่ะไหนๆก็เราก็มาเจอกันแล้วงั้นเดี๋ยวครูหนึ่งจะบอกให้ฟังว่าครูหนึ่งมีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าหรือแนะนำสินค้าเนี่ยมีกี่ช่องทางกันแน่ ช่องทางที่หนึ่งครูหนึ่งสอนดีบน TikTok Shop มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า ตัวนั้นจะมีคนติดตามอยู่ประมาณสักหกล้านกว่าคนนะครับอันนั้นคือบน TikTok Shop ช่องทางที่สองช่องสามเสียงสอนดีเดี๋ยวครูหนึ่งจะแปะไว้ให้นะท่านผู้ชมนะอ่านี่ช่องทางที่สาม ครูหนึ่งสอนดีวงเล็บช่องสำรอง นะครับอ่าอันนี้นะ ช่องที่สี่คือ หนูสโนแปดแปดอันนั้นจะเป็นน้องแมวนะครับก็อาจจะเป็นของใช้เกี่ยวกับน้องแมวนะครับก็ครูหนึ่งมีทั้งหมดสี่ช่องนะบน TikTok นะอันนี้อันนี้คือ TikTok นะส่วน Facebook ล่ะ Facebook เนี่ยครูหนึ่งมีครูหนึ่งสอนดีคือช่องนี้ นะฮะครูหนึ่งสอนดีคือช่องนี้นะช่องนี้นะอันนี้คือ Facebook ส่วน Facebook อีกอันหนึ่งคือสามเสียงสอนดีคือช่องนี้ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมอีกช่องหนึ่งคือบน YouTube นะฮะ YouTube ครูหนึ่งสอนดีนี่คือช่องนี้ แล้วก็ YouTube ครูหนึ่งสอนดีที่เป็นภาษาอังกฤษอันนี้ แล้วก็ YouTube สามเสียงสอนดี อันนี้ อ่านี่ครับนี่คือช่องหลักจริงๆของครูหนึ่งหมดเลยนะฮะแล้วก็สุดท้าย Shopee ครับ Shopee จะต้องเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีทอง ช่องนี้ ดังนั้นสบายใจได้เลยถ้าซื้อ ช่องต่างๆที่ครูหนึ่งรวบรวมติดเอาให้ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอ่า นี่คือช่องทางการช่องครูหนึ่งเองทั้งหมดเลยนะครับช่องของแท้นั่นเองนะครับดังนั้นใครจะซื้อสินค้าตรงปกสำรวจโปรไฟล์นิดนึงใช่โปรไฟล์เหล่านี้เปล่านะครับ ถ้าใช่ก็จัดไปนะครับโอเคแต่ถ้าให้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สังเกตเครื่องหมายติ๊กถูกซะหน่อยนะครับมันจะ รอดแน่นอนนะครับ